มีขายหมดทุกอย่างเลย เลือกซื้อเอา ปลาร้านี่นัวหอม มาใส่ส้มตำหรือแกงเห็ด ผักหวานก็ได้นะคะ ก็สั่งเขาได้ 50 60ก็ได้ทั้งนั้นจ้ะ ได้ตามที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆ ตลาดลาวที่บางบอนนะคะเพื่อนๆ ยายบัวมาเดินเลาะตลาดลาวนะคะ วันนี้ตลาดลาวที่บางบอนนะคะเพื่อนๆ ยายบัวมาเดินเลาะตลาดลาวนะคะ วันนี้สุกแล้ว หลายอย่างกระพุงข้าวโพดก็มีผักหวาน มีหมด พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นกันเองพูดจาน่ารัก หยอกล้อเล่นกัน <laughs> บางทีดูมีเขียดน้อยด้วยนะ ที่เขาขาย มีมะม่วงมีปลาแห้ง มีขายหมดทุกอย่างเลย เลือกซื้อเอา ปลาช่อนแห้งแล้วมะละกอ มดแดงก็มี มีสารพัดทุกอย่างที่เราอยากกินของที่ต่างจังหวัด มะม่วงก็20จับ20จับนะคะ นี่ปลาร้าเขาก็หอมนัวๆมาใส่ส้มตำนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เราจะเอาเท่าไหร่พามาเดินตลาดจ้า มีก็สั่งเขาได้ 50 60ก็ได้ทั้งนั้นจ้ะ ได้ตามที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆ ในขนาดมีปลาร้านัวๆมาไว้ใส่ส้มตำนะเพื่อนๆ นี่มะม่วงเป็นหลัก นี่ เลือกซื้อเลือก เขาทำด้วยตากสุกแล้ว หลายอย่างกระพุงข้าวโพดก็มีผักหวาน มีหมด มะม่วงก็20จับ20จับนะคะ ตอนนี้มะม่วงเยอะหน้าเป็นหน้าเป็นฤดูของมะม่วง อ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็มะม่วงแก้วก็ คนก็สั่งแล้วไม่เอาก็มี ลูกไปเอาอันใหม่ ไปเลือกอันใหม่ก็มีพ่อค้าแล้วงง ต้องตักใหม่ ผักติ้วผัก ไข่มดแดง มีมะม่วงเป็นหลักเนาะมีหลากหลายเราก็เอามาเข้ามาในเมืองเนาะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเอามาขายทุกเสาร์อาทิตย์ เราก็มาเดินหาเลือกซื้อเอาเราอยากกินเราก็เอามาเข้ามาในเมืองเนาะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเอามาขายทุกเสาร์อาทิตย์ เราก็มาเดินหาเลือกซื้อเอาเราอยากกิน มีหลากหลายอย่าง ปลาแห้งก็มี ผักติ้วผัก ไข่มดแดง มีมะม่วงเป็นหลักเนาะมีหลากหลาย อะไรก็มาเลือกซื้อเอานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มะม่วงเยอะหน้าเป็นหน้าเป็นฤดูของมะม่วง อ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็มะม่วงแก้วก็ถั่วก็มีขาย ฟักทองก็มี ยอดผักผลไม้ที่เราอยากกินก็มีทุกอย่างนะคะ แต่ตอนนี้มะม่วงเยอะมาก ไข่มดแดง ผักติ้วผัก ไข่มดแดง มีมะม่วงเป็นหลักเนาะมีหลากหลายสุกแล้ว หลายอย่างกระพุงข้าวโพดก็มีผักหวาน มีหมด อีก ไม่รู้ใครสั่ง ขนาดมีปลาร้า นัวๆมาไว้ใส่ส้มตำนะเพื่อนๆ มีมะม่วงเป็นหลัก อะไรก็มาเลือกซื้อเอานะคะเพื่อนๆปลาช่อนแห้งแล้วมะละกอ บางบอนเขารวมตัวกัน มะม่วงก็10 บาท20 บาทนะ มีหลายอย่างหลาย อะไรก็มาเลือกซื้อเอานะคะเพื่อนๆ ถั่วก็มีขาย ฟักทองก็มี ยอดผักผลไม้ที่เราอยากกินก็มีทุกอย่างนะคะ แต่ตอน มีขายหมดทุกอย่างเลย เลือกซื้อเอา ผักติ้วผัก ไข่มดแดง มีมะม่วงเป็นหลักเนาะมีหลากหลาย มะม่วงก็20จับ20จับนะคะ ปลาร้านี่นัวหอม มาใส่ ส้มตำหรือแกงเห็ด ผักหวานก็ได้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นกันเองพูดจาน่ารัก หยอกล้อเล่นกัน <laughs> บางที ไม่รู้ใครสั่ง ไม่รู้ใครสั่ง เราก็เอามาเข้ามาในเมืองเนาะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเอามาขายทุกเสาร์อาทิตย์ เราก็มาเดินหาเลือกซื้อเอาเราอยากกินปลาช่อนแห้งแล้วมะละกอ มีขายหมดทุกอย่างเลย เลือกซื้อเอา พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นกันเองพูดจาน่ารัก หยอกล้อเล่นกัน <laughs> บาง มีขายหมดทุกอย่างเลย เลือกซื้อเอา มะม่วงก็20จับ20จับนะคะมดแดงก็มีสารพัดทุกอย่างที่เราอยากกินของที่ต่างจังหวัดขนาดมีปลาร้า นัวๆมาไว้ใส่ส้มตำนะเพื่อนๆ มะม่วงเป็นหลักตอนนี้มะม่วงเยอะหน้าเป็นหน้าเป็นฤดูของมะม่วง อ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็มะม่วงแก้วก็ ตอนนี้มะม่วงเยอะมาก ไข่มดแดงคนก็สั่งแล้วไม่เอาก็มี ลูกไปเอาอันใหม่ไปเลือกอันใหม่ก็มีพ่อค้าแล้วงง ต้องตักใหม่ เนี่ย เลือกซื้อเลือก เขาทำด้วย ตากตอนนี้มะม่วงเยอะหน้าเป็นหน้าเป็นฤดูของมะม่วง อ่อนนะคะ ช่วงนี้ก็มะม่วงแก้วก็ มีมะละกอ เป็นกองๆนะเขาขาย เอาไว้ให้คนมาเลือกซื้อดูปลาแห้ง มดแดงก็มีสารพัดทุกอย่างที่เราอยากกินของที่ต่างจังหวัดหลายอย่าง อาหาร แถวบ้านเราเนาะ มีขายทุกสิ่งทุกอย่างปลาแห้งปลาอะไรมะม่วงนี่ดูมีเขียดน้อยด้วยนะ ที่เขาขาย มีมะม่วงมี ปลา แห้ง ขนาดมีปลาร้า นัวๆมาไว้ใส่ส้มตำนะเพื่อนๆ นี่มะม่วงเป็นหลักมดแดงก็มี มีสารพัดทุกอย่างที่เราอยากกินของที่ต่างจังหวัดหลายอย่าง อาหาร แถวบ้านบ้านเราเนาะ มีขายทุกสิ่งทุกอย่างปลาแห้งปลาอะไรมะม่วงเพื่อนๆ เดินเลาะๆหาซื้ออยู่ซื้อกิน ตามประสาอยากกินอะไรก็ซื้อเอา ใครคนก็สั่งแล้วไม่เอาก็มี ลูกไปเอาอันใหม่ ไปเลือกอันใหม่ก็มีพ่อค้าแล้วงง ต้องตักใหม่ของขายหลายอย่าง ไม่ว่าปลาหรือว่า เครื่องสมุนไพร พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นกันเองพูดจาน่ารัก หยอกล้อเล่นกัน <laughs>